แซ่บบ่ดะแม่คุณยายคืออยาก
แม่ตัวเนี่ยเนี่ยแม่คิดว่า
คืออยาก
ไม่จักซื้อ อันซื้อขนมงุ้มกัน
ขนมครก ยายแอลอยากขนมครก <laughs> กินแม่แต่อย่ากินหลายเด้อเบาหวานสิขึ้น <laughs> กินพอประมาณเด้ออันสองอัน
กินแล้วงุ้มหนึ่งคู่นึงโค้มหนึ่งแล้วก็คืออยากเอาโพดก็จังว่าแม่อยากขนมมันงุ้มกัน <laughs> โค้มกันแหม
<laughs> แม่บ่ฮู้ซื้อแม่คิดอยากก็ชื่อมันขนมครกเอาเปิดเบิ่งดูคุณแม่นี่
หลงซื้อ อืม
อ่านี่ค่ะ
อืมกินแล้วโค้มห่นึ่งเหรอ
นั น กินแล้วโคมหนึ่งมันบ่จ้าเดี๋ยว
อืม โค้มสองที่กินกินได้จะกินว่าได้เราเบาหวานที่กิน หลงซื้อมัน
เอาเกินสองโคมเด้อคุณแม่เด้อ
หลงซื้อว่าอยากขนมมานั่นแม่เขางัดออกมาเขาโค้มกันไว้แม่ว่า ลืมก็ไปลืมว่าโพดเนาะเท่าแล้วหรอกเท่านาเท่ารัง
<laughs> ขนมครกค่ะคุณแม่ ห้ามกินเกินสามโคมนะคะกินได้
สองโคมแล้วค่ะ
<laughs> สองโคมก็พอนะคะห้ามเกินสามเดี๋ยวเบาหวานขึ้นค่ะ <laughs> เนี่ยแม่ขนมไข่อันหงกับแม่
อืมนี่ซื้อมาจากเชียงใหม่บ่
เนียนจ้านี่มาสุบให้สร้างเพิ่งเขา
โอ้ถุงละอย่างนั้น
กองละยี่สิบสามถุงห้าสิบบ้างเนี่ยค่ะนี่พอซื้อบ่
ได้หลายอยู่ตัวนี้
ได้นะอยู่แม่สามถุงจ้ะ
เมื่อเช้านี่ไปซื้ออยู่ร้านค้าเขาว่าเขาขายน้ำทาง
นี่หมากเค็งแม่หมากเค็งก็มี หมากเค็งก็มี หมากเค็งก็มีน้องหมูมาจากไหนคะ
เคียงต้ม
โอ้เก
เคียง่ต้ม
งๆค่ะดูด้วยนะคะค่ำแล้วรถค่ะ อย่างขนมไข่หงวันนี้เนี่ย ถั่วบักแตง แนวอยู่แนวกินมะเขือมะเขือไว้กินกับลาบ
มะเขือ
เผือกก็มีได้เผือกน่าจะอัดเผือกจ้ะนี่เผือกไว้ให้พ่อ พ่อมักเผือก มันบักเขือเทศมันมันมันสุกมันอันนี้นะแม่แม่ราคามันลงละยี่สิบมันลงแล้ว
ตลาดอัน อืมหลายอยู่ต้น
อืมจ้ามันลงนะแม่ ผักมันก็ยังแพงอยู่คือเก่านี่กำละยี่สิบค่ะ
น้ำก็ซื้อแต่แค่นั้นล่ะว่าได้
แม่ ผักก็กำละยี่สิบค่ะนี่โอ้ยของบ้านเฮาแพง
ว่าได้ซื้อน้ำซื้อนี้หรอกคันว่ามีลาบก็ว่าซื้อดอก
นะ นี่ถั่วอันอันเจ้านี่กำละสิบมึงแม่ถั่วพ่อเอาบ่กำ
โอ้ยมันแพงแต่ผ้าใจหรอกบักทัว
เนาะ เนาะเขาปลูกเองบ่ได้เนาะเอาค่ะนี่หมากเค็ง
บ่ลงจักเทีย หน่วยละบาท
หมากเค็งค่ะหมากเค็งแม่แม่อยากตำหมากเค็งมาแม่นตินี่หมากเค็งหมากเค็งค่ะ
อืม มันจำว่าได้ว่าต้มเหรอ
อันว่าอยากตำหมากเค็งลูกก็ซื้อมาตัวว่าอยากตำหมากเค็งมาสั่นมันมามีลูกสดค่ะแม่อันมีแต่อันต้มจังซี่
อืม
ต้มจังซี่ก็สิกินได้อยู่ตัว
ได้คือเก่าหนา
มันไม่มีลูกสดย่างตลาดย่างจนขาลากก็บ่เห็นมันมีแต่